สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่อง ณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันทุกวันกับถ้อยคำชวนคิดแนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง เทคนิคการเชื่อมโยงบุคคล สู่การทำธุรกิจ ผู้ฟังทุกท่านครับ การเชื่อมโยง ก่อให้เกิด ผลลัพธ์ผลผลิตเสมอ การเชื่อมโยงบุคคล จากคนที่หนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่ง สู่การทำธุรกิจได้ ดังนั้นหลักการที่ควรจะมีก็คือ เราควรจดจำข้อมูลของบุคคลได้ดี มีหลักในการสื่อสาร ที่ได้ประโยชน์กับทุกๆฝ่าย เป็นคนตรงต่อเวลาครับมีความรับผิดชอบ เมื่ออยู่ในสังคมฟังให้มาก เก็บข้อมูลเสมอ ไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว แม่นยำในการเจรจา มีความต่อเนื่องสม่ำเสมอในทุกการกระทำ มีศิลปะในการติดต่อติดตาม พร้อมในการแก้ไขสถานการณ์หรือเหตุการณ์เฉพาะหน้า สำคัญต่อมาคือทบทวนเรื่องราวได้ดี การที่เราทบทวนเรื่องราวได้ดีนั้น มันทำให้เกิดการพูดถึงอ้างถึงหรือกล่าวถึงไปยังบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้อง จากนั้นทำการเชื่อมเนื่องประสานกันขึ้นมา เครื่องไม้เครื่องมือเทคนิคในการสื่อสารของเราก็จำเป็นนะครับ ผู้พูดเองหรือตัวอาจารย์หน่องนั้นได้มีโอกาสเดินทางไปทั่วผืนแผ่นดินไทย ได้มีการทำธุรกิจที่มากมายและหลากหลาย สิ่งหนึ่งที่ฝึกมากับตัวเองก็คือการเชื่อมโยงบุคคล การทำให้คนสองคนหรือเกินกว่าสองคนนั้นรู้สึกได้โอกาสสมประโยชน์ผ่านการเชื่อมโยงโดยตัวเราถือว่าเป็นเสน่ห์ในการทำงานมากๆครับจึงก่อให้เกิดธุรกิจต่างๆตามมาอย่างมากมายดังนั้นการมีข้อมูลของบุคคลต่างๆไม่จำเป็นที่จะต้องถึงขั้น บันทึกหรือเก็บข้อมูลโดยละเอียดแต่หากทำได้ย่อมดีครับแต่หากเราเข้าใจในสิ่งที่แต่ละคนนั้นทำหรือเป็นแล้วเรามีเรื่องราวต่างๆนั้นร้อยเรียงเอาไว้ในสมองของเรามีหลักในการสื่อสารมุ่งเน้นโดยให้ทุกคนนั้นเขาได้ประโยชน์หรือสมประโยชน์สิ่งต่างๆเหล่านี้ถือว่าเป็นเส้นทางของเทคนิคการเชื่อมโยงบุคคลเพื่อก้าวขึ้นสู่การทำธุรกิจที่มากมายและหลากหลายครับฉะนั้นไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่หากจิตเราคิดดีความมั่งมีย่อมปรากฏตัวครับนี่คือเรื่องราวดีๆที่ WLDC สร้างสรรค์สิ่งดีสู่สังคมอยู่อย่างสม่ำเสมอ WLDC สถาบันผลิตความรู้สู่ปวงชนเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ